นี่โหสำคัญมากนะเนี่ย ถ้าไม่มีนี่ขายไม่ได้นะส้มตำโอ้ตายละคนสมัยนี้กินอะไรกัน ช่วงนี้ขายไม่ดีเลยเนี่ย ลูกค้าไปไหนหมดนะ ฮะกินส้มตำไหมจ๊ะหนู
ไม่กินเบื่อแล้ว
นี่ อ้าวกินส้มตำไหมลูกส้มตำอร่อยนะ
ไม่เอาเบื่อแล้วมีแต่พริกเห็นไหมพริก
อ้าวส้มตำก็ต้องใส่พริกสิคะแล้วหนูจะกินอะไร
กินอยากกินเยลลี่ลูกตา
ฮะเยลลี่ลูกตาคืออะไรอ่ะ
แม่จ๋าแม่จ๋าไปกินเยลลี่ลูกตากันไป
กินเยลลี่ลูกตาเลยส้มตำอร่อยอร่อยไม่กินกินอะไรไม่รู้เด็กสมัยนี้อ่ะหนู
อะไร
นี่กินส้มตำอร่อยอร่อยไหมนี่ส้มตำร้านป้าอร่อยนะกินไหมจ๊ะ
เดี๋ยวป้าบอกว่าส้มตำเหรอคะ
ใช่เนี่ยป้าตำอร่อยนะมีทั้งตำไทยตำปูตำก็มีอยู่แค่นี้นะจะกินอะไรเดี๋ยวตำให้
ส้มตำมันเบื่อแล้วอะค่ะหนูว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ไม่อยากกินส้มตำเลยค่ะส้มตำมันแบบมันธรรมดาไปงั้นหนูไปดีกว่านะคะไม่อยากกินส้มตำอะค่ะ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวไหนขอถามหน่อยหนูไม่อยากกินส้มตำแล้วอยากกินอะไรอ่ะ
โอ้โหอยากกินเยลลี่ลูกตาจ้ะเจ๊
ฮะ เยลลี่ลูกตา อีกแล้วเหรอโอ้ยแล้วเปิดร้านมันก็ขายไม่ได้แล้วนี่ ไม่ได้การละอ่ะหนู รอแป๊บจ้ะอ่ะเดี๋ยวหนูกลับมาก่อนจ้ะ
ไม่กินไงเจ๊หนูบอกแล้วจ้ะว่าไม่กินเจ๊ทำใจนะจ๊ะช่วงนี้เขาไม่มีใครกินส้มตำกันแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเจ๊รู้แล้วเจ๊จะถามว่าเมื่อกี้ที่หนูพูดอะไรนะอะไรลูกตาลูกตา
เยลลี่ลูกตาจ้ะเจ๊
มันคืออะไรอ่ะ
โอ้โหเจ๊ไปอยู่ไหนมาเขาฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองโอ้โหเจ๊คือเจ๊ตกข่าวแล้วค่ะเยลลี่ลูกตาตอนนี้เขาฮิตกันมากเลยนะคะเจ๊
อยู่เนี่ย เดี๋ยว มันเป็นยังไงเนี่ยอธิบายเจ๊ฟัง
เอ้าโอ้โห เจ๊จะบูเจ๊จะมาทำมันก็เป็นลูกกลมๆนะเจ๊เป็นสีขาวๆเสร็จแล้วใช่ไหมจ๊ะมันก็จะเป็นเนื้อเยลลี่อะเจ๊คงน่าจะรู้จักเยลลี่ถ้าไม่รู้จักก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วจ้ะ
รู้จ้ะรู้
แล้วเสร็จแล้วก็จะมีสีเป็นตัวตาค่ะตัวแก้วตากับสีดำนะคะมันจะมีสีเหลืองสีแดงสีเขียวอะไรแบบนี้จ้ะเจ๊แล้วข้างในนะคะโอ้โหมันจะมีไส้สตรอเบอรี่หรือว่าไส้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเปรี้ยวๆอร่อยมากเลยค่ะเจ๊
เดี๋ยว สรุปว่าเป็นลูกเยลลี่ที่ทำเป็นรูปลูกกระตาเหรอ
ใช่ค่ะเจ๊งั้นหนูไปเลยนะคะหนูไม่อยากกินส้มตำค่ะ
โอ้กินอะไรกันแปลกๆส้มตำ เยลลี่ลูกตา ส้มตำเยลลี่ลูกตา คิดออกแล้วเปิดแล้วจ้าเปิดแล้วจ้าร้านส้มตำเจ้าเก่านะจ๊ะเปิดแล้วเลขเข้ามานี่เจ้าเก่าแต่ว่าของไม่เก่านะมีเมนูใหม่ๆด้วยส้มตำเยลลี่ลูกตาจ้าแวะกันได้แวะกันได้ ส้มตำไหม
ส้มตำ ส้มตำอีกแล้วไปดีกว่า
นี่ไม่กินก็ไม่เป็นไรนะแต่วันนี้เจ๊มีเมนูส้มตำเยลลี่ลูกตาด้วย
ส้มตำเยลลี่ลูกตาฮะ นี่นะ ส้มตำเยลลี่ลูกตา เจ๊ว่าไงนะคะส้มตำเยลลี่ลูกตาเป็นแบบไหนคะเป็นแบบไหนคะไหนดูสิคะ
นี่เป็นไงใช่ไหมใช่ไหม
เยลลี่ลูกตาจริงๆด้วย
ใช่ รับไหมจ๊ะ
รับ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 
ที่หนึ่งนะ
รับที่หนึ่งตา
นั่งเลยจ้า
โอ้ส้มตำเยลลี่ลูกตาโอ้ยเยลลี่ลูกตากับส้มตำมันน่าจะเข้ากันนะหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวเค็มนิดนึงโอ้โหเด็ดมากเลย หรือเป็นที่ว่าเมื่อวานที่เราบอกว่าเยลลี่ลูกตากำลังฮิตเจ๊ก็เลยเอาไปปรับปรุงโอ้โหเจ๊นี่เก่งสุดยอดเลยนะจ๊ะ เอาเยลลี่ลูกตาเนี่ยมาปรับปรุง เกี่ยวกับส้มตำที่เจ๊ขายอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหมันต้องแบบโอ้โหเจ๊ฉลาดมากจ้ะเจ๊แต่หนูจะรอชิมนะจ๊ะเจ๊โอ้เจ๊
อะไรจ๊ะ
เนี่ยจานหนึ่งใส่กี่ลูกจ๊ะ
สองจ้า
เฮ้ยคุ้ม
เฮ้ยหอมจังเลยเนี่ย
โอ้ยเยลลี่ลูกตาปกติมันแพงนะนี่เจ๊ใส่ให้ตั้งสอง
ใช่นี่เจ๊คืนกำไรให้ลูกค้าจะตายลูกค้า request อะไรก็ทำเลยนี่
สุดยอดเจ๊เจ๊โห
โอ้โหนี่มันหอมแล้วเนี่ย หอมจริงด้วยนะ ใส่เลยนะ ลูกที่หนึ่งลูกที่หนึ่งใส่แล้วอ่ะต่อไปนี่แดงนะต่อไปเราเอาสีอื่นบ้างอ่ะสีเขียว นี่เดี๋ยวเจ๊ใส่ให้สองตาสองสีดีไหม
โอ้โหคุ้มมากเจ๊คุ้มสุดยอดสุดยอด
นี่ใส่ไปเลยแหม แค่นี้ก็ได้แล้วเนี่ย มาเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟแล้วนะจ๊ะรอกินเลยนี่ นี่เยลลี่ลูกตา แปะไปเลย นี่โหสำคัญมากนะเนี่ย ถ้าไม่มีนี่ขายไม่ได้นะส้มตำโหตายแล้วคนสมัยนี้กินอะไรกัน ตลาด มาแล้วจ้า
แม่หนูกินเยลลี่ลูกตา
กินเยลลี่ลูกตาเดี๋ยวแม่พาไปซื้อที่ตลาด
อ๋อเดี๋ยวนี่ร้านนี้มี นี่ไงนี่ไงใช่ไหมหนูใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะ
นี่อ่ะนี่ได้แล้วจ้ะอ่ะถ้าอยากกินนะนั่งเลยนั่งเลยนี่ป้ามีเป็น
หนู ไม่ใส่พริกแล้วก็ไม่ใส่กระเทียมนะคะ
ได้
ใส่แต่ปูอย่างเดียว
นัชชามันจะกินได้เหรอเยลลี่ลูกตาส้มตำอ่ะ
หนูอยากกินเยลลี่ลูกตาส้มตำไข่เจปู
อ่ะนั่งนั่งนั่ง
ไหนลองดูสิ กลิ่นหอมมากเลยนะเนี่ยไหนชิมกับส้มตำดิมันจะเข้ากันไหม อร่อยมากเลยจ้ะเจ๊
แม่อยากกินส้มตำเยลลี่ลูกตา ไข่ปู
ได้จ้ารอเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวป้าทำให้นี่เยลลี่ลูกตาเยอะไม่ต้องกลัว
จะได้สามลูกแค่นี้ค่ะแล้วก็ใส่ปูเพิ่มใส่ปูเพิ่มด้วย
อ่ะจะเอา3ลูกเหรอ ได้3ลูกก็ได้แต่ต้องเพิ่มเงินนิดนึงนะ
ได้เจ๊หนูมีตังค์ลืมอยู่ที่บ้านเดี๋ยวหนูไปเอากันนะ
เอามีตังค์แหมแต่ลืมที่บ้านแล้วจะได้ยังไงดีนะยังไม่ได้ตาม
โอ้ยมีเด็กเขาพูดเล่น
อ่ะแล้วไปแหม
อร่อยมากเลยนะเนี่ย
นี่ของหนูมาแล้ว3ลูกพิเศษนะจ๊ะกินเลย
ว้า วน่ากินจังเลยแม่หนูจะกินไม่เปิดไม่เป็นไรดีนะ
กินเลยกินเลย
โอ้ยทำไมมันหน่อยจังแบบนี้นะพินัชชา
เอ้าก็เน้นเยลลี่ลูกตาไม่ได้เน้นส้มตำนะ
กินค่ะแม่
อร่อยจริงๆเลยหนูกินสิหนูกินสิอร่อยมากเลย
นี่เห็นไหมพี่ก็ยืนยัน
ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
โอ้กินเยลลี่ลูกตาด้วยนะ
อร่อยมากอร่อยมาก
เร็วๆอร่อยไหม
หนูอร่อยมากเลย
รอลุ้นเลยนะเนี่ยฮะ
หนูอร่อยไหมลองชิมเลยหนู
อร่อย
เย้
อร่อย
แม่เมนูของร้านเรา
มันเพราะหนูแนะนำนะเจ๊
ขายดิบขายดี <laughs> ขายดีขายดีเลย
อร่อยมาก
นี่อิ่มอร่อยกันแล้วอย่าลืมจ่ายตังค์
เจ๊ราคาเท่าไหร่จ๊ะราคาเท่าไหร่
จ่ายตังค์จ้า
ป้า
ราคาเท่าไหร่จ๊ะเจ
เดี๋ยวหนูจ่ายตังค์เอง
จ้าของหนูนะ
๊ ค่ะ
ใส่2ลูกใช่ไหม
ใช่จ้ะ
200จ้า
อ๋อ200เจ๊ทำไมมันแพงขนาดนี้อะจ๊ะเดี๋ยวนะ2 ลูก200แล้วของนี่ล่ะคะ
อันนี้นะคะของหนูใส่3ลูกพิเศษก็300ค่ะ
ทำไมแพงจังนะชา
โอ้โห นี่ค่ากำไรเกินควรค่ากำไรเกินควรเลยค่ะ
แหมนี่จะบอกให้
แพงเกินแล้ว
นิสัยไม่ดีเลย
แม่
หยุด
ค่ะเจ๊
ค้าขายแพง
ค่ะหยุดค่ะทุกคนคะนี่ไม่ใช่ส้มตำธรรมดาเยลลี่ลูกตาลูกหนึ่งตั้งเท่าไหร่แล้วนี่เราเจนะจะต้องไปตามหาซื้อไม่ใช่ว่าง่ายๆนะไปตั้งหลายที่กว่าจะได้มาเนี่ยฉะนั้นมันมีต้นทุนนี่ห้าความคิดสร้างสรรค์ด้วย
โอ้โห แน่งั้นก็มาลองก็มาแบ่งกันเลยค่ะเพราะหนูเป็นคนคิดนะคะเจ๊ไม่ได้
ไม่ใช่จ้ะเธอแค่พูดว่าเยลลี่ลูกตาไม่ได้บอกว่าให้เอามาใส่ส้มตำ
อ้าวแต่หนูบอกว่าต้องอาจจะให้มันมาเข้ากันนะคะ
ไม่200กินไปแล้วจ่ายมาเลย300อะไรคะ
หยุด
หยุดทำไมคะ
เดี๋ยวข้างบ้านมาว่าเอาจ
นี่หนูทางบ้านไม่ว่าไม่เป็นไร
ี
ว่าไม่ว่าไม่รู้แต่ว่าจ่ายตังค์มาก่อน จ่ายตังค์มาค่ะ
นัชชาเอ้ยกินของแพงจังเลย
จ่ายมาจ่ายมา
แต่มันอร่อยนะแม่หนูชอบกินส้มตำเยลลี่ลูกตา
เห็นไหม